ต้องบอกว่าเกมนี้มีความหมายทั้งคู่นะครับ ใครที่ชนะเนี่ยโอกาสเข้าสู่พื้นที่เพย์ออฟจะมีสูงมากนะครับสแลมเมอร์ชนะ สี่ ครับ เลเว่นชนะ สาม ครับ tip in มาตรงนี้บอลเป็นของอาร์เธอร์ อาร์เธอร์มากับรองเท้าคู่ใหม่ครับ เคอรี่ซีรีส์เซเว่นครับ คู่นี้ผมยังไม่เคยมีเลยนะครับ แล้วให้มาที่บุ๊กลิน กลับมาที่อาร์เธอร์ อาร์เธอร์ลองยิงดื้อดื้อครับสามคะแนนครับ
โอ้ โอ้
แสบจริงครับอาร์เธอร์กับรองเท้าเคอรี่คู่ใหม่ครับ
นี่ครับ บินไปเอ่อดู วาย บี แอลที่ต่างประเทศ
โอ้ ที่บาร์เซโลนา
โอ้โห
บาร์เซโลนานี่ประเทศอะไร
ใกล้ โอ้โห ประเทศลาลิก้าครับ
อืมเอาให้ดี
ประเทศเรอัลมาดริดนะ
สะอะไรสะอะไร
สะพานสะพานสะพานใหม่
ความรู้รอบตัวคุณที่สุดยอด ลูกโทษลูกที่สองไม่ลงครับแล้วบิ๊กบอสสามลงไปครับ โอ้เปิดสวยอีกแล้วครับเลเว่นครับนำก่อน หกศูนย์ เลยครับ แล้วดูครับขโมยมาตรงนี้เท็ดดี้โดนลุมสี่แกะออกมาเท็ดดี้ล้อมา
สุดยอด
baseline แล้วเวมบันยาม่าเอาไม่อยู่ครับ
โอ้โห เท็ดดี้ครับ แล้วโอ้โห
แล้วตรงนี้เป็นเชตัดบอลไม่ได้
เชครับผมคืนเองลูกนี้ โอ้โห เก็บไปได้ครับผมเช เก่งทั้งใน วาย บี แอล ทั้ง เอ็น บี เอ ครับ เชครับ
เชกิวเจเลซันเดอร์ครับชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับ
แล้วตรงนี้จ่ายมาบรุกลินแล้วบรุกลินให้คีริน คีรินโฟร์ไปลูกนี้บิ๊กบอสไปเก็บมาครับผมแล้วบิ๊กบอสซ้ำไปโอ้โห
นี่ครับบิ๊กบอสเวมบันยาม่าครับดูครับ บิ๊กบอสเวมบันยาม่าครับแล้วดูครับ
โอ้เชเชจะเอาบิ๊กบอส
เชเชจะวัดกับบิ๊กบอส
<laughs> ขอออก
ไม่เอาดีกว่า คิดแล้วไม่คุ้มครับวนมาตรงนี้เลิฟเลิฟหยอดลงไปค้รับ
โอ
เลิฟเลิฟนี้เป็นเควินเลิฟได้ไหม
อื้อหือ
สมมุติเรา simulate เกมนี้เป็น เอ็น บี เอ
นี่ครับ
โอมบอกว่าโหจังหวะนี้ต้องซูมนะเพราะว่าเขาใช้เคอรี่สิบสองนะ
อื้อหือ เคอรี่สิบสองครับผม แล้วตรงนี้ครับผมลูกแรก โอ้โห เก็บไปได้ครับผมไม่มีพลาดครับ
ยอดเยี่ยมครับโอมครับ
เมื่อวาน เมื่อวานแพ้ครับสำหรับสยามเลเว่นครับ
แล้วสแลมเมอร์
สแลมเมอร์ชนะครับผม
อาเธอร์หาจังหวะอยู่ครับมุดมา baseline แล้ว
โอ้
stop ยิงดื้อๆครับ
โอ้โห
โอ้เฉียบมากครับอาเธอร์กับรองเท้าใหม่ของเขาครับเคอรี่ซีรีส์เซเว่นครับแล้วฟอร์มคมจัดเลยครับ
โอ้แล้วโดนตัด
ดูครับ จะขโมยมาอีกครับ
เชมาเลิฟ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 พยายามหาสกรีนให้เชตรงนี้เช fake แล้ว drive เข้าไปลูกนี้ float ไม่ได้ครับผมบีมบีมพยายาม rebound แล้วได้ขึ้นแสกบิ๊กบอสครับผมโอ้โห บีมบีมครับผม ไม่สนใจบิ๊กบอสเลยครับลูกเมื่อกี้แล้วอาเธอร์ครับผมอาเธอร์หาช่องตรงนี้เท็ดดี้พยายาม rebound แต่ไปเข้าในของบิ๊กบอสครับผมแล้วตรงนี้โล่งๆคีนโอ้โหเก็บไปอีกครับผมคีน เยี่ยมยอดครับผม เลิฟเลิฟครับตรงนี้อ้าวโดน full court press โดยทางเลเว่นครับผมแต่ยังแก้มาได้ครับผม บอลอยู่กับเชเชเจโอ้โหเช cross ได้สวยมากแล้วตรงนี้เจอบิ๊กบอสโอ้โหบิ๊กบอสไม่ต้อง ไม่ต้องกระโดดเลยครับลูกนี้
แล้วดูครับบิ๊กบอสฉกมาแล้วครับแล้วข้างหน้ามีบุ๊กลินครับบิ๊กบอสบอลยังเลี้ยงไม่เชื่องฝากมาบุ๊กบุ๊กหมุนมาสวยมากแล้วหลอกหนึ่งทีแล้ว
โอ้ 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 spin โอ
วาง and one ครับ
้
โอ้ไฮไลท์เลยครับบุ๊กลินครับเพนี้ครับ
โอ้บรุกลินครับผม spin move ได้สวยงามมากครับ แล้วตรงนี้ครับผม extra point ของเขาครับ โอกาสขึ้นนำห้าคะแนนครับ โอ้ทำได้ดีครับผมลูกนี้ ลูกแรกไม่ได้ครับผมบิ๊กบอสเก็บมาแล้ว put back ลงไปเอาสองคะแนนแทนครับผมไม่เอาหนึ่งครับ โอ้โห ตรงนี้ครับเท็ดดี้ครับเท็ดดี้โดน full court press อย่างหนักหน่วง แล้วยังกลับมาได้ครับผมเชได้สกรีนจากบิมบีบแล้วมาเลิฟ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 ข้ามไปข้ามไปอีกรอบแล้วขึ้น side นิ่มๆครับผม เลิฟเลิฟครับ
วินผู้นำ
โอ้
assist ในลีกของเราครับพาบอลขึ้นมา วินฝากมาที่โอทูให้มาริโอลีโอลุยแล้วไม่มีมุมคืนมาโอทูกลับมาลี โอ
โอ้โห
รวมกันมันกว่าครับลีโอครับ
โอ้สุดยอดครับผมลีโอแล้วตอนนี้ครับออฟโรดลงมาแล้วครับ ได้สกรีนจากออฟโรดแล้วส่งให้ออฟโรดไปครับผมออฟโรดตรงนี้ส่งออกมาที่ corner ก่อนครับผมมาที่เมโทร เมโทรทำยังไง shot clock สิบสามวิเลือกได้แล้วส่งตรงนี้ง่ายๆเลยครับหยอดลงไปครับ
สวยมากครับเจ้าซันครับได้โอกาสใส่สกอร์ครับช่วงนี้เจ้าซันนี้ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องครับแล้ววิน
โอ้โห พยายามหาเมโทรครับผมบอลอยู่กับเมโทรตอนนี้ เมโทรข้ามไปแล้วส่งให้ออฟโรดออกนอกยิงสามลูกนี้สั้นไปหน่อยครับผม rebound โดยวินแล้ววิน fast break ไปลูกนี้เจอฮันเตอร์ข้างหน้าทำยังไงขึ้นเองเรียบร้อยครับผมสองคะแนนของวิน
โอ้โห แก slow step แดนหน้าสวยเลยครับวินครับ บอลอยู่ที่เมโทรเมโทรฝากมาฮันเตอร์ฮันเตอร์สะบัดมาเจ้าซันลุยใส่ได้ฟาว
โอ้ แล้วลูกที่สองครับผม เจ้าซันครับ
บอลอยู่ที่วินครับ เมโทรป้องกันอยู่แล้วขึ้นวางไม่ลงลีโอครับโอ วันนี้ บอลเข้าข้อดีจริงๆครับลีโอครับ
ตรงนี้ครับผม
สถิติสูงสุดในแต่ละโพสต์นะครับลองตามที่เพจนะช่องฟ้า เขาจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับเราจะสามารถดูสถิติได้รอบด้านเลยครับ แต่ตรงนี้คู่นี้เดี๋ยวขอประเมินอีกหนึ่งทีครับ
เก้าสิบต่อสิบครับผม
โอ้เก้าสิบต่อสิบนะครับ
แล้วยังไปกันต่อครับผมสำหรับทางด้านสยามสยามสแลมเมอร์ครับ โอ้แล้วโดนวินตัดไปครับตรงนี้ fast break มาแล้วขึ้นซ้ายเรียบร้อยครับผมโอ้โหวินทำให้ครับ วินได้พัตเตอร์มันเดินแบบนี้ไปครับเดินผ่านไปครับแล้วตรงนี้ครับผมวินครับ อ่าแล้วมาที่ลีโอลีโอพาม แล้วขึ้นลูกนี้ spin fade โอ้โห
โอ้โหวันนี้ลีโอ lock in ครับ
โอ้โห แล้วตรงนี้ครับผมเมโทรชนหมดครับสิบเอ็ดวิ
ฝากมาตรงนี้แล้ววินรู้ไหมอีกเจ็ดวินาทีกำลังจะหมด quarter สะบัดคืนมาลี
เลี้ยว โอ้โห
โอ้โห จบ quarter ครับ ภูลีนี้ตั้งแต่สถิติยิงแม่นจะจัดนี้ไม่ค่อยมีใครปล่อยให้แกได้ลองส่องเลยนะครับ บอลอยู่ที่บิมบีม
บีมบีมครับผมยังหาช่องอยู่มาที่ภูลีครับภูลีมาที่เชฟเช drive เข้าไปแล้วออกมาตรงนี้ก่อนครับเอาแล้วโดน steal ไปครับผมแล้วไปเองลูกนี้อ้าวโดนกลับมาผมโดยภูลิแม่แก้ได้ดีครับผมโอ้โห
โอ้โหแล้วเป็นฟาวล์ครับปวยเล้งครับ บุกลินจะส่งเข้ามาครับ ให้มากาจ่ายคนเก่งอย่างอาร์เธอร์ อาร์เธอร์ฝากมาบุกลิน
โอ้
บุกลินเล่นกับปวยเล้งกลับมาอาร์เธอร์อาร์เธอร์หลอกอีกทีเนียนเนียน้ครับ
โอ้ โอ
โอ้เนียนมากครับ
โอ้
ระบบโอ้โห นี่คุณเกิดคนละยุคเลยเนี่ย
ผมเกิดแปดสิบครับ
โอ้โหคุณไปล้ำซะละ บอลจะถูกส่งโดยบุกลินครับ บุกลินให้มาบิ๊กบอส
โอ้โหแขนยาวจริงๆครับ
ดูครับบิ๊กบอส fade เอาเว้ย
โอ้ โอ้
ยอดเยี่ยมครับ ดูครับโอ้เข้ามุมแคบแต่อาเธอร์ยัง save บอลได้ดีครับต้องระวังห้าวินาทีครับแล้วแก้มาให้บุกลินบุกลินหมุนมา spin ลูกนี้วางขวา
โอ้โห
เรียบร้อยครับบุกลินครับ
วันนี้เขามาแนวหมุนนะครับบรุกลิน
โอ้กลายเป็นบุ๊กลินเดอะหมุนครับวันนี้ครับ นี่ครับ โอ้โหเบ่งกล้ามครับโดนทุบเลยครับ
แล้วอาเธอร์พยายามหาช่องเองครับผมเจอเชครับผมตามติดตัวเหมือนเงาเลยครับเชป่วยเล้งลองสามคะแนนทันทีโอ้โห
เมื่อวานได้ไหมเล่นเล่นตัวตัวกันไหม
ไม่ไม่ได้เล่นนะเขาปิดสนาม
อ่าแล้วบีมบีมลูกโทษลูกนี้เก็บลงไปครับ ฤดูกาลนี้ วาย บี แอล สนุกมากนะครับเราลุ้นได้ตั้งแต่อันดับหนึ่งยันสิบเลยนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่เลิฟเลิฟครับเลิฟเลิฟคอสมาแล้วคอสสวยมากครับ คินจอมเลื้อยของเลเว่นครับไม่อยู่ครับฤดูกาลนี้ครับพริกแกงก็พักครับ ต้องบอกว่าการอยู่ในลีกนี้ใช้พลังงานเยอะครับ ก็ต้องเข้าใจครอบครัวน้องๆครับ พัตเตอร์เก็บได้ดีครับ
แล้วลูกที่สองครับผมโอ้โหตอนนี้เกือบจะยี่สิบคะแนนครับถ้าลูกนี้ลง ยังเป็นสิบหกอยู่ครับ เอ้ยสิบแปดครับผม
ดูครับบอลจะถูกส่งเข้ามาโดยเลิฟเลิฟครับ
แล้วมาครับผมโอ้ลองยิงเลยทันทีแล้วได้ไปครับผมสามคะแนน
โอ้โห ฮันเตอร์ครับมาแล้วครับปีฝากกลับมาคิรินคิรินหลอกล่ออยู่ครับ shot clock เหลือสี่วิรู้ไหมลีโอลุยแล้วเหลือวิเดียวต้องยิงและล
โอ้โห
ี โอครับ โอ้วันนี้ทำงานกันได้ดีมากครับเลเว่นครับ สำหรับทางเลเว่นครับ บอลอยู่ที่คิรินคิรินเล่นกับลีโอกลายเป็นว่าชุดนี้จากทุกทีเป็นชุดหล่นแต้มนะครับวันนี้ดีเลยได้ดีมากและลีโอ
โอ้ โอ
mid-range ครับ
้ แล้วไปครับเลิฟเลิฟเจอสองคนข้างหน้าเลิฟเลิฟจะทำไงชนหนึ่งแล้วขึ้นไปไม่ได้ครับผมออฟโรด rebound แล้ว put back ไปเรียบร้อยครับผมสองคะแนน
ลูก rebound แล้วซ้ำของออฟโรดนี้ดีจริงๆนะครับ
มาดู matchup คู่นี้กัน แล้วออฟโอ๊ตออฟโรดหาช่องแล้วข้ามไปแล้วขึ้นยิงแทนโอ้โหเรียบร้อยครับผม ออฟโรด
ฟื้นแล้วครับ
ออฟโรดโดนกาดหนักครับผมแล้วตรงนี้ครับเลิฟเลิฟครับผมข้ามไปแล้วขึ้นสองคะแนนครับผม
โอ้โห จะเบรกเกมไหมครับจะเบรกเกมไหมครับเพราะตอนนี้โมเมนตัมมาทางสแลมเมอร์แล้วแต่เวลาใกล้จะหมดครับแปดวินาทีลีโอควบเร็วมาชนโอมฝากมาคีรินแล้วต้องเล่นครับคีริโนมันลงไปครึ่งลูกแล้วครับ
โมเมนตัมมาจริงครับ โอ้โห
โอ้กลายเป็นโมเมนตัมกลับมาอยู่ฝั่งสแลมเมอร์ครับ อ้าวบอลอยู่ที่คีรินครับ กลับมา ทำไมทำอย่างเงี้ยไอ้บ้าแล้วตรงนี้บอล rebound ตรงนี้บุกลินได้บอลมายิง เรียบร้อยครับ โอ้ตายเลยทำกันอย่างนี้
แล้วตรงนี้เท็ด
คุณกิ้ง
เท็ดดี้ไปครับ
เจอยาชอบหน่อยพังหมดเลย
มาที่บุลลีครับผม โอ้โหบุลลีเก็บไปได้ครับผม แล้วตรงนี้ครับผมเท็ดดี้ครับมาที่ภูริภูริเลือก drive เข้าเองแล้ววางลูกนี้นิ่มๆครับผมสแลมเมอร์ครับเหลือแค่เก้าคะแนนครับผมหลักเดียวแล้ว
เอาละครับ งานเข้าครับ เหลือแค่หลักเดียวแล้วครับ
คุณลูกมีหน้ามา
อ่าดูตรงนี้ครับในเกมก่อนครับ
เท็ดดี้
เท็ดดี้ซ้ำลงไปครับเอาแล้วครับ
โอ้โหเจ็ดแต้ม
งานเข้าแล้วครับ
เจ็ดแต้มครับผม
ยี่สิบแต้มหายไปกับตาครับเหลือแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นครับวินฉีกมานา บีครับโอ้เบรกโมเมนตัมบ้างครับ
โอ้โห โอ้ต้องเอาบ้างครับเลเว่นตอนนี้
นาบีลุยแล้วแล้วปั่นวางลูกนี้ไม่ได้ครับเมโทรป้องกันดี้มากครับ
โอ แล้วเมโทรครับผมทำได้หมดทุกอย่างเลยครับแล้วตรงนี้จะทำแต้มด้วยแล้วทำแต้มไปด้วยครับผม
เรียบร้อยครับ เซตนี้กลายเป็นสแลมเมอร์ run ยาวๆมาแปดแต้มแล้วครับเลเว่นได้แค่สองคะแนนครับ วินดันบอลขึ้นมาครับเจอดินประกบอยู่วินฝากมาบุกลินบุกลินลุยแล้วแล้วข้ามมาสะบัดให้โอทูคืนมาที่บุกลิน
โอ้
บุกลินลุยเข้ามาหนึ่ง สองวางขวาลงไปครับต้องมีสกอร์บ้างครับบุกลินครับ
โอ้โห แล้วภูริส่งเข้าครับผม กับ shot clock ที่ reset มา สิบสี่ วินาทีครับผมมาที่เมโทรครับ เมโทร cross หนึ่งแล้วข้ามไปวางโอ้โหเมโทรครับผม
โอ้โห เอาไม่อยู่ครับมีทั้งวินทั้งบุกลินครับ
ผมไม่สู้แล้วครับ แล้วตรงนี้ครับผมโอ้โหโดน double team โอ้แล้วยังแก้ได้แล้วเจ้าสันโล่งเลยครับตรงนี้โอ้โห
เยี่ยมครับเจ้าซันครับ
โอ้เมโทรหาช่องดีครับผม
เอาครับ ลดมาเหลือห้าแต้มครับเจ้าซันได้ layup โล่งๆตรงนี้บอลถูที่ โอ ทู
เอา
แล้วบอลอยู่ตรงนี้มันกุกกิกโดนดินขโมยมาดินหมุนยิงดื้อดื้อไม่ลง
เอ้ย โอ้โหภูริ rebound
ภูลิ rebound ให้แล้วปั่นวาง and one ครับเอา
เอว
แล้วตอนนี้เหลือสามครับชุดนี้โดน run ไปสิบแต้มแล้วครับ
โอ้โห ภูรินะครับ ตรงนี้
แล้วลูกนี้ภูลิไม่ลงครับแล้วเมโทซ้ำอีกทีครับ
โอ้โหไม่ได้ โอ้โหเอาสอง
โอ้ไปสี่เลยครับ อาเธอร์กับบิ๊กบอสเป็นมัญญามาครับชุดโกยแต้มครับ
ต้องดูว่าจะโกยได้จริงไหมครับผมตรงนี้บิ๊กบอลไปคว้ามาผมแล้วขึ้นเลยเอวานครับผม
มาครับ มาแล้วครับเป็นมัญญามาครับ
โอ้โห
สองคะแนนลงครับ บอลจะถูกส่งเข้ามาโดย
เลิฟเลิฟครับเลิฟเลิฟมาไกลตรงนี้ให้สาวน้อยพัดครับผมโอ้โหแต่สั้นไปครับแย่ยัง rebound แล้ว put back ลงไปได้ครับผม
พัดบอกว่าพัดจ่ายคืนเลิฟเลิฟแล้วเลิฟเลิฟหยอดไปสองคะแนนครับเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับโอ้โหแล้วอาเธอร์โดนรบกวนอย่างหนักเลยครับ
โอ้โหสามคน
สามด่านครับแล้วแก้มาตรงนี้วิกบอสเวบายาม่าครับ
โอ้เอ็มวันนี่ครับ
โอ
เอาแล้วครับชุด้โกยแต้มของจริงครับผมโดยบิ๊กบอสครับ
ต้องพึ่งบิ๊กบอสครับ
โอ้โห
บอลอยู่ที่บิ๊กบอส
บิ๊กบอสโอ้
โอ้โห
โอ้
ตอนนี้บิ๊กบอสนี้ชุดนี้เป็นโกยแต้มสะดวกโยธินเลยครับ โอมไปดักทางวิ่งของอาเธอร์ได้สวยเลยครับ แล้วเลิฟเลิฟต้องเจอ full court press แล้วจ่ายยาวมาให้เช
โอ้
บอลมันไม่เชื่องครับแต่เชแต่งได้เชเลื้อยมาเรื่อยๆให้มาที่โอมโอมจ่ายมาตรงนี้บีมบีมเข้าซ้ายพัดลองยิงระยะกลางแบงๆครับ
โอ้โห
แล้วดู
แล้วตรงนี้ก่อนครับ
บิ๊กบอสเวมายาม่าชูอย่างนี้พัดก็ไม่รู้ทำไงครับแล้วบิ๊กบอสครับหยอดลงไปครับ
โอ้โห โอ้โห quarter นี้บิ๊กบอสครับผ้ม
โอ ต้องบอกว่า take เกมไปหมดแล้วครับบิ๊กบอสครับ
ห้าคะแนนครับผมแล้วตรงนี้เชครับเชเจอบิ๊กบอสโอ้โหบิ๊กไม่ได้เลยครับบิ๊กบอสตอนนี้เอ้า
โอ้โห เช เอาแล้วแกใช้ความเล็กไปขโมยมาโอ้โหแล้วดอนยิงครับเชครับ
โอ้โห แล้วตรงนี้ครับโอ้โห
โอ้โหโอ้แล้วบีบีมมาลุมมาตุ้มไปเลยครับตรงนั้นครับ
โอ้โหเอ้า
โอ้แกลุยนี่มันจริงๆครับบิ๊กบอสเกมนี้ครับ
ชุดโกยแต้มครับโกยอยู่คนเดียวครับบิ๊กบอสครับตอนนี้
บีมบีมคืนมาเลิฟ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  cross เข้ากลางดึงจังหวะก่อนเลิฟเลิฟสะบัดมาตรงนี้โอมคืนมาแล้วเป็นเลิฟเลิฟแบงแบงครับ
โอ้ โอ้
อาเธอร์ได้บอลมาให้คีนคีนลุยแล้วขึ้นวางสวยงามครับคีนครับยอดเยี่ยมครับ
โอ้โห ห่างไปห้าคะแนนนะผมต้องมาดู possession นี้ว่าสแลมเมอร์จะทำได้หรือเปล่าครับ
โอเชบอก side step หลบแล้วครับแต่เวบายาม่ายาวจริงครับ
หลบไม่พ้นครับผม <laughs> แต่แล้วตรงนี้ครับผม เก้าวิสุดท้ายผมของสแลมเมอร์ครับส่งให้บีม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 ลูกดีมาที่พาร์ทครับพาร์ท fake หลอกแล้วเข้าไปลูกนี้ ช็อตอ่า ไม่ได้แล้วครับเวลาหมดก่อนครับผม
จบ quarter สามครับเลเว่นยังนำอยู่ ห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบสอง ครับ พักสักครู่ครับชมความมันกันต่อในช่วง quarter สุดท้ายครับ
เวนมาที่ลีโอครับ โอ้โหลีโอวันนี้ยิงดีครับผมแล้วตรงนี้ครับวินสามคะแนนไม่ได้ผมนาบี rebound มาแล้วนาวีแหวกเข้าไปได้ครับผมแต่บอลหลุดไปก่อนครับ ตอนนี้ข้ามไปแล้วส่งให้ภูลีสวยงามครับผมแล้วภูลีเก็บไปได้ครับ baseline jumper
ประเด็นคือตอนนี้ครับชุดนี้จะต้านสแลมเมอร์อยู่ไหมครับเพราะว่าสแลมเมอร์ชุดนี้นี่แข็งมากนะครับ แล้วนาบีคืนมาที่วินครับกลับมารี
โอ้
โอ้โห air ball ครับ
โอ้เจ้าสันครับผมแล้วมาที่เมโทรครับ เมโทรพยายามหาช่องแล้ว drive เองแล้วส่งสวยงามครับโล่งๆเลยครับผมโอ้เมโทรครับ
เอาละครับ นาบียังไม่ได้ครับคืนมาริโอ กลับมาที่วินวินฝากมาแล้วยิงเร็วๆครับโอ้
โอ้
ป่วยเล้งครับยอดเยี่ยมครับ พี่วินได้สกรีนจากริโอครับ แล้วให้มานาบ
โอ้
ี
โอ
เรียบร้อยครับ โอ้้อย่าลืมนะครับนี่คือมือปืนของสแลมเมอร์ในฤดูกาลก่อนครับสามแต้มจากนาบีครับสำคัญมากครับ
โอ้โหไม่ให้ขึ้นนำครับผมไม่ให้ไม่ให้มาใกล้ แล้วตรงนี้ครับออฟโรดครับผมหมุนหนึ่งครับผมแล้วออฟโรดให้ที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์ให้ที่ภูลิภูลิมาที่เมโทรเมโทรข้ามเองแล้วโล่งโจ้งครับผมโอ้โหวางซ้ายไปงามๆครับเมโทรเมโทรข้ามไปให้ฮันเตอร์แล้วฮันเตอร์ลองยิงดูไม่ได้ครับผมแล้ว rebound โดยภูลิครับผมแล้วภูลิขึ้นเก็บไปครับผมโอ้โหภูลิไป rebound แล้วได้แต้มนะครับตรงนี้
ลูก
ร้อยสี่สิบ
สี่คะแนนพอครับ
อ๋อเมโทรครับผมโอ้โหไหวโอ้โหแล้วส่งได้ดีครับผม
เจ้าสันครับยอดเยี่ยมครับ
โอ้โหเห็นช่องปั๊บเมโทรให้ครับ
โอ้แล้วน้องทำได้ครับนี่ครับเจ้าสันปลุกพลังครับ
โอ้ โหแล้วดูหน้า
ยี่สิบแต้มกลับมาเสมอกันที่หกสิบสองเท่าครับ
โอ้วิ่งไปแล้วครับเจ้าซัน เมโทรโอ้โหจ่ายแบบเดิม loop เดิมซ้ำๆครับผมโอ้โหเจ้าซันครับ
เรียบร้อยครับ นำครับนำจนได้ครับแล้วดูเจ้าสันสะใจเลยครับตามมาทั้งเกมครับยี่สิบแต้มครับ
โอ้โห เมโทร เมโทรยังหาช่องอยู่ครับตอนนี้ให้มาที่ออฟโรดแต่เหมือนจะโดนวินแล้วกลับมาที่เมโทรแล้วมาที่เจ้าสารได้ไปครับผม
โอ้โห พันครับเอ๊ะ อ่านคอมเมนต์นิดนึง เขาเชียร์กันอยู่เขาเชียร์กันอยู่
เกม โอ้โหมีทั้ง มีทั้งสีม่วงสีฟ้าผมแฟนทั้งสองทีมครับผม แล้วในสนามตอนนี้ครับผม ต้องมาดูเกมกันก่อนครับบิ๊กบอสครับ
ต้องคนนี้แหละครับชั่วโมงนี้บิ๊กบอสเวมบัญญามาให้มาที่วิน
โอ้ อืม
กระดอนมาบิ๊กบอสสอยให้
โอ้
บิ๊กบอสมาแล้วครับ
โอ้โหบิ๊กบอส
มีบิ๊กบอสเรื่องจบครับวันนี้ครับ
<laughs> บิ๊กบอสครับผม อ้าวแล้วเป็น turnover ของฝั่งสยามสแลมเมอร์ครับผมแม่เอาแล้วครับ
คุณคุณ My Name Is บอกว่าเป็นอย่างนี้ได้ไงเฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ยได้ไงแสดงว่าเพิ่งกลับเข้ามาดู
โอ้โห เพิ่งกลับมาดูตอนแรกคิดว่าเลเว่นชนะไงเลยออกไปกินข้าวกลับว่าสบายๆแล้วมารอดูไฟเออร์
โอ้โห
เจอคดีพลิก บอลอยู่ที่อาร์เธอร์ครับให้มาเลโอ้
เลียว โอ โอ้ขึ้นนำครับ
นี่ครับเป็นอย่างนี้ได้ไงครับเลเว่นเบิ้ลห้าแต้มเลยครับแซงเฉยครับ
แล้วตรงนี้ครับเมโทรมาภูลิโอ้โหภูลิแล้วออฟโร
โอ
ด เก็บไปครับ
้
ผม
give and go สวยมากครับภูลีดึงออกมาแล้วจ่ายพี่ออฟโรดอย่างสวยครับแต่ตรงนี้เวมบัญญามาให้มาลีโอ
โออาเธอร์
กลับมาอาเธอร์สวิงมาบุกเล่น
โอ้ โอ
เอาครับป่าแต้มติดครับเลเว่นครับ
้ ก็ยังค้างอยู่ที่เจ็ดสิบต่อหกสิบแปดครับกันได้ดีทั้งคู่ครับ
เมื่อกี้นี้คิดว่าวินนี้หลุดแล้วครับโดนตบขาแป้นเลยครับวินครับ
โอ้แล้วส่งเข้ามาที่บิ๊กบอสอีกครั้งครับผมบิ๊กบอสให้หมดเลยแล้วตรงนี้สามคะแนนโอ้โห
อาเธอร์ครับ
โอ้
โอ้ big shot อาเธอร์ครับ
โอ้โห แล้วดูนะครับ เมโทรต้องการแต้มครับผมสยามสยามสแลมเมอร์ต้องการแต้มครับผมไม่งั้นจะตามไม่ทันนะครับ ตรงนี้ครับผมโอ้โหแล้วบิ๊กบอสไปเกี่ยวมาแต่ยังอยู่ในมือของออฟโรดแล้วภูลิครับผม side step มาแล้วออกมาบิ๊กบอสมาที่เมโทรเมโทรลองยิงสั้นไปครับผมเมโทรบอลไปอยู่กับมือเท็ดดี้ครับผมอ้าว
โอ้โหบอลมา กุกกิกลงเท็ดดี้ครับแล้วดูครับกองเชียร์สั่งเพชรครับเจ็ดวิเท่านั้นครับอาเธอร์ล้วนลวยลวย
เอา แล้วโอกาสตีเสมอครับผมโอกาสสุดท้ายของเมโทรครับผมจะให้ใครสแลมเมอร์ครับผมมาที่เท็ดดี้ก่อนครับยังเหลือห้าวินาทีครับผมให้เมโทรสองวิ
แล้วออฟโรดออฟโรดออฟโรดไม่ลงครับ
แล้วออฟโรด for the tie โอ้
แล้วจบเกมพอดีแป๊ะครับโอ้โห
โอ้ออฟโรดแล้วผมพลาดลูกสามคะแนนตีเสมอตรงนี้ไปครับ
โอ้โหบีบหัวใจมากๆครับ กลายเป็นเกมที่เลเว่นโกงความตายอีกครั้งครับ นำยี่สิบกลับมาโดนนำแล้วพลิก ชนะในท้ายเกมครับ โอ้ตอนนี้ตารางเรามั่วไปหมดแล้วครับพอเลเว่นชนะเกมนี้เนี่ย เขาหนีท้ายตารางสำเร็จครับ เป็นชนะสี่ครับแล้วก็เท่ากับว่าเขาดึงสแลมเมอร์ลงไปอยู่ท้ายตารางแทนครับแล้วเลเว่นเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ลุ้นเพย์ออฟครับ โหตอนนี้ตารางแบบเดายากจริงๆครับ นี่คือหนึ่งในเกมที่มันมากๆครับแล้วก็เป็นฤดูกาลที่เลเว่นชนะทั้งไปและกลับครับทั้งเลกแรกและเลกสองครับ สุดยอดครับ เอาละใครมันพิมพ์ จี จี มาครับเกมหน้าจะเป็นใครพบกับใครครับ